Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ วันนี้จะพาไปเยี่ยมชมคอนโดมิเนียมมือสองคุณภาพดี จากบริษัทกอบบุญเอสเตทจำกัด คอนโดมิเนียมห้องนี้ตั้งอยู่ภายในคอนโดนอร์ทเอทในโครงการซิรีนเลค โดยบริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดมหาชน ถนนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากย่านนิมมานเหมินประมาณ ห้า กิโลเมตร ใกล้กับโครงการยังมีร้านสะดวกซื้อ ตลาดสดแม่เหียะ ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านอาหารชื่อดังหลายแห่ง ทำให้การอยู่อาศัย แม้ไม่ได้อยู่ใจกลางเมือง แต่ก็มีความสะดวกไม่น้อยเลยทีเดียว คอนโดคุณภาพดีห้องนี้ตั้งอยู่ในอาคาร เอ ชั้น ห้า ห้อง แปดทับหนึ่งหกสาม ซึ่งมองเห็นวิวทะเลสาบและวิวดอยสุเทพอย่างชัดเจน ห้องมีพื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบแปดจุดแปด ตารางเมตร มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์น พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบชุด ทั้งหมดนี้ในราคา หก ล้านบาท สำหรับฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยจัดวางได้อย่างเป็นสัดส่วน ทั้งห้องโถงนั่งเล่น ส่วนรับประทานอาหาร ห้องครัว พื้นที่ซักล้าง ห้องนอนใหญ่มีพื้นที่แต่งตัว ห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ในตัว อีกทั้งออกแบบให้มีพื้นที่เก็บของอยู่หลายจุด นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับการอยู่อาศัยที่ครบครัน อาทิสระว่ายน้ำภายในคอนโด และซีรีนเลคสปอร์ตอารีนา และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทกอบบุญเอสเตทจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด หก สี่ หก สี่ Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ ยังมีให้เลือกสรรอีกมากมาย ครั้งนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ